ได้ไปเที่ยววันหยุดแบบยังได้เงินเดือนค่ะ แต่มีงานแทรกทุกวันค่ะ
เป็นพี่มึงอะ
หนูจะกินช็อกโกแลตทั้งโลก
แต่เราทำงานทุกวันอาจจะเอาไปเวลาไหนไปกินนะ
โกรธเล่าใครกล้าแกล้งอะทุกคนเลยทุกคนแกล้งหนูหมดเลย
ตื่นเช้ามาแม่มาสารภาพว่าจริงๆแล้วบ้านเราเป็นมหาเศรษฐีค่ะลูก
แต่ล้มละลายค่ะ การที่มี For I ที่น่ารักและก็ใส่ใจพวกเราค่ะ
แต่ว่าขำทุกการกระทำที่เราทำ
ยัง แน่นอนอยู่แล้วค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
การที่ตื่นเช้ามาแล้วบ๊อบบ๊อบลูกรักคาบแบงค์มาให้ปึกหนึ่ง
แต่แบงค์ที่ค่าเป็นแบงค์กาโม การที่ได้นอนเต็มอิ่มจากการทำงานอย่างเหนื่อยล้าค่ะ
2 ชั่วโมงถือว่าอิ่มไหม เป็นคนที่ผมทองและสวยที่สุดในประเทศไทย
แต่จริงๆแล้วผมดำค่ะ
เห็นหน้าตัวเองตอนผมดำ หายใจไม่ออกแอนหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกไหนไหนไหน ผมดำ
ขอบคุณเรา4EVE ด้วยนะคะ